มาครับมา ซดก๋วยเตี๋ยวรอบดึกครับ หิวเมื่อไหร่ก็แวะไปแวะมาครับ อืม ก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆครับ ผู้เดียวครับผู้เดียวเหมาเหมา เหมาผู้เดียวเลยครับ สามถุง แซ่บๆครับ อืม แค่นี้นะครับรอบดึก